Good afternoon, ladies and gentlemen, friends and family. Welcome to the wedding reception of Fluke and Kanya. My name is Melon, like the fruit, and it is my great honor to be your host for today. สำหรับเจ้าสาวของเรานะคะ คุณกัญญา คัมภีรปัญญา หรือชื่อเล่นว่ากัญญาค่ะ เป็นลูกคนโตของคุณแม่โชติกา คัมภีรปัญญา และคุณพ่อปรินทร์ คัมภีรปัญญา จบการศึกษาระดับประถมและมัธยมที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ และมหาวิทยาลัยที่ Stamford International University ค่ะ สำหรับเจ้าบ่าวของเราค่ะ คุณอนันต์ ฉายสิริไพบูลย์ หรือคุณฟลุ๊ก เป็นลูกคนโตของคุณแม่เข็มอัปสร รอดวิมุตติ และคุณพ่อเสมอ ฉายสิริไพบูลย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ Royal Holloway University of London Singapore และระดับปริญญาโทที่ลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ แต่ก่อนที่เราจะได้พบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะคะ วันนี้เรามีวิดีโอพรีเซนเทชันที่จะบอกเล่าเรื่องราวสำหรับพิธีตอนเช้าที่ได้เกิดการหมั้นหมายขึ้นค่ะ ขอเชิญรับชมร่วมกันเลยค่ะ